สวัสดีครับทุกๆท่านทุกๆคน วันนี้ลุงจ๊าบมาแอ่วที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่เนาะมาแอ่วที่วัดหลวงขุนวิน วัดหลวงขุนวินนี่ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ครับ วัดหลวงขุนวินนี่ก็เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในป่านะครับ ซึ่งมีโบสถ์ที่สวยงามครับ เดี๋ยวเราเข้าไปพอเนาะว่าโบสถ์สวยงามเมื่อใด
สุดยอดของความสวยครับ
ครับชีวิตใหม่ครับชีวิต
สุดยอดครับ ไปครับ
ใหม่อยู่ที่ใจนำไปเลย ตุเจ้าว่าชีวิตใหม่อยู่ที่ใจปาเจ้าหมูมาแล้ววะ ปาเจ้าหมูมาแล้ว
ไอตรงนี้เป็นเกล็ดนะพี่ เขาทำแบบว่า
อ๋อ
ดูพี่ลองดูนะทำเหมือนเป็นเกล็ดนะพี่ไม่ได้ทำเป็นบันไดนะ
อ๋อ เกตพญานาค
ใช่ก็ทำเป็นเกล็ดอะพี่ทำเป็นเกล็ดพี่ลองดูแต่ละอย่างนี่คือละเอียดนะงานละเอียดมากเลย แล้ว พระนอนกับพระยืนนี่ก็คือทำด้วยไม้ทั้งต้นนะพี่ไม้ต้นเดียว
ที่ไหนข้างบน
เนี่ย โบสถ์เขาเรียกโบสถ์พระนอนอันนั้นโบสถ์พระยืน
อ๋อ อ๋อ ไป ลอง ชีวิตใหม่พาไปดู ว่าชีวิตใหม่ เคยมาแล้วครับเคยมาอยู่ข้างหนึ่ง คลิปคนดูถล่มทลายครับ คลิปใหม่เลยชวนลุงจ๊าบมาเนาะ ว่ามาชมวัดว่างามเมื่อใด
ไป ก็คือจะขวาก็ได้จะซ้ายก่อนก็ได้แต่เราซ้ายสวยกว่า
ซ้ายนี่โอ้โห
ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็เป็นโบสถ์พระยืนนะครับ เดี๋ยวลุงจ๊าบก็จะพาท่านผู้ชมเข้าไปทางด้านในเนาะเข้าไปพอเนาะ ที่เห็นนี่ก็เป็นพระพุทธรูปที่แกะด้วยไม้นะครับ เป็นไม้ที่ยืนต้นตายเองเนาะ ภิกษุณีว่าเป็นต้นไม้ที่โดนฟ้าผ่านะครับ แล้วมันก็ยืนต้นตาย เปิดก็เลยเอามาแกะเป็นรูปพระเจ้านะครับ เป็นพระพุทธรูปเนี่ย นี่ก็เป็นโบสถ์พระนอนครับเดี๋ยวลุงจ๊าบก็จะเข้าไปทางในนอก ตอนนี้ลุงจ๊าบก็มาอยู่ทางด้านในของโบสถ์พระนอนครับ ที่เปิ้นแกะสลักไม้นะครับ แกะสลักไม้เป็นรูปพระเจ้านอนนะครับ สวยงามมากๆ ครับ ฝีมือการแกะสลักไม้ครับ ท่านผู้ชมก็ดูเอาเองว่าสวยงามจะใดเนาะครับ ลุงจ๊าบก็จะถ่ายหื้อผ่อนอ ลุงจ๊าบก็ถ่ายทางมุมทางด้านหน้าของโบสถ์พระยืนนะครับ ถ่ายหื้อท่านผู้ชมเห็นความสวยงามของโบสถ์นะครับ นี่ก็เป็นโบสถ์พระนอนครับ ถ่ายทางด้านข้างนะครับ ครับ จะเห็นความงามของโบสถ์นะครับ หลังคาเป็นจั้นเป็นจั้นนะครับ งามครับ ลุงจ๊าบก็อยากหื้อท่านผู้ชมมาเห็นมาผ่อด้วยต๋าของตั๋วเก่าว่าโบสถ์ทั้งสองหลังเนี่ยมันงามจะใดน้อ แต่ติดตรงว่าหนทางตี้ขึ้นมานะครับ มันยากลำบากครับ สำหรับตางตี้ขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นรถเก๋งนะครับ หมดสิทธิ์ครับ หมดสิทธิ์คำสร้อยเลย ขึ้นมาบ่ได้ครับ ขึ้นมาแล้วลงไปเนี่ย เน่าแน่ครับ ครับ ต้องเป็นรถปิกอัพครับ รถปิกอัพเนาะ รถก็สภาพดีหน่อย เบรกเนี่ยก็ต้องดีหน่อยครับ สำหรับท่านผู้ชมตี้บ่อยากเอารถส่วนตั๋วขึ้นมา มีรถเหมาครับ ขึ้นมาวัดหลวงขุนวินครับ อยู่ทางด้านล่างครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ท่านสามารถเหมารถขึ้นมาได้คันละ 1,000 บาทไปกลับครับ ที่จริงแล้ววัดหลวงขุนวินนะครับ บ่ใจ้เป็นวัดตี้กำลังเพิ่งสร้างครับ เป็นวัดตี้เก่าแก่ครับ อายุก็ 700 กว่าปี๋ครับ ตอนนี้ลุงจ๊าบก็มาอยู่แถมโซนหนึ่งของวัดนะครับ มาอยู่ที่โซนของ พระธาตุนะครับ พระธาตุวัดหลวงขุนวินนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเดินขึ้นมาทางบันไดพญานาคครับ โซนนี้จะอยู่ทางด้านขวาของโบสถ์พระยืนแล้วก็โบสถ์พระนอน ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ทริปหน้าลุงจ๊าบจะไปไหน ถ้าท่านชอบก็กดติดตามเนอะกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อลุงจ๊าบลงคลิปท่านก็จะได้เห็นคลิปของลุงจ๊าบนอ ขอบคุณนักๆหลายๆครับที่เข้ามาพอคลิปของลุงจ๊าบนอขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ